ตำมะม่วงเจ้า โซะมะม่วง <laughs> ทำตะวา ทำตะวาเมื่อเจ๊า ฝนตก ฝนตกกิ๋นตำมะม่วง <laughs> มะม่วงบ่ส้มแล้วเจ้า บ่ต้องใส่น้ำต๋าลใส่อะหยังเลย แค่มะม่วงก็หวานละ ลำเจ้า ง่อมมาก็ตักใส่ปาก สามสี่กำ แก้ง่อมแก้เหงา กิ๋นกาแฟนักก็บ่ดีเนาะ แล้วก็กิ๋นของหวานก็บ่ดี กิ๋นแป้งนักก็บ่ดี บ่าเดี่ยวบ่เอาหยังสักอย่าง หมดบ่าม่วงเฮาก็จะเซาะอย่างอื่นมา ก๋วยเตี๋ยวพ่อง บ่าแตงพ่อง บ่าถั่วพ่อง ใค่อยากกิ๋นต๋ำบ่าถั่วนี่ ใค่อยากจั๊นเมินแล้วบ่ได้ต๋ำฮ้อบ่าเดี่ยว มันใผซื้อหื้อจะบ่ถูกใจ๋อะเจ้า บ่าถั่วต๋ำนี่นะ มันต้องเอาบ่าถั่วเนื้อเจ้า เอาบ่าถั่วตี้แก่หน้อย บ่าถั่วหนุ่มบ่ได้เจ้า บ่ลำ มันเขียว มันแข็ง มันแข็งแล้วมันเหม็นเขียวเจ้า ต้องเอาบ่าถั่วแก่ๆ หน้อย ลำดี สวัสดีเจ้า สั่งใผก็ได้ บ่ได้ฮ้อบ่าเดี่ยว <laughs> สวัสดีเจ้า